晶晶来了。
สวัสดีค่ะทุกคนจริงๆมาแล้ว มาฉลองครบ สองหมื่น subscribe ด้วยคลิปหวีดพระเอกจีน ตามสไตล์แอดจิงอย่างที่ทุกคนขอมาเลยนะ เอาใจทั้งตัวเองและเพื่อนๆทุกคนในช่องนี้กันเลย เอาเป็นว่าวันนี้เราพักดูซีรีส์กันสักหน่อย แล้วมาร่วมหวีดไปกับจิงกันเถอะ จิงมาเอาใจทั้งทีจะจัดมาคนสองคนก็จะเสียชื่อหัวหน้าทีม เอฟ ซี ขาหื่น นี่เลยทุกคน จิงเลยจัดมาให้จุใจทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คนไปเลยค่ะ มาในฉบับผู้ชายตระกูลไหนหล่อโดนใจที่สุด และสาวๆแบบเรา ชีวิตนี้อยากจะแต่งเข้าเป็นสะใภ้กี่ตระกูลกัน บอกเลยจริงนะ อยากจะซื้อทะเบียนสมรสแบบบุฟเฟ่มาก แบบขอเป็นสะใภ้ทุกตระกูลเลยได้ไหมทุกคน พอดีเป็นคนชอบญาติเยอะอะค่ะ ฉะนั้นคลิปนี้นะ จริงตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะ รอคอมเมนต์จากเพื่อนๆทุกคน จริงรู้ว่าเพื่อนๆในช่องของจริงเนี่ย คือจัดหนักจัดเต็มมากแน่ๆ ใครที่อยากเป็นสะใภ้ตระกูลไหน หรือว่าจะเป็นร่วมตระกูลเดียวกันกับจริง เม้นมาบอกมาพูดคุยกับจริงได้เยอะๆเลยนะคะ เอาล่ะไม่รอช้า สามีทิพย์ทั้ง เจ็ดสิบห้า คนจาก สิบสาม ตระกูลรอพวกเราอยู่ มาตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงรุ่นพอขบเคี้ยวให้เสียวฟัน เอาใจเพื่อนๆทุกช่วงอายุไปเลย มามาทุกคน ประตูจวนทุกตระกูลเปิดรอพวกเราแล้วค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ออกตัวก่อนเลยว่าถ้าจริงอ่านออกเสียงชื่อสามีทิพย์คนไหนผิดไป ต้องขออภัยทุกด้อมด้วยนะคะ คือมันเยอะละลานตาไปหมดทุกคน มาเริ่มกันที่ตระกูลเล็กไปจนถึงตระกูลใหญ่เลย เล็กใหญ่ในที่นี้คือจำนวนพระเอกที่จริงคัดมาในแต่ละตระกูลนะ ชีวิตจริงไม่มีคำว่าตระกูลเล็กหรอกทุกคนขึ้นชื่อตระกูลจีนซะอย่าง แล้วก็นี่เลยทุกคนจริงไปหาข้อมูลความเชื่อมโยงของเรากับหนุ่มๆมาให้นะ โดยที่จริงเนี่ยแปะแซ่ในไทยที่เราใช้ใช้กันไว้ให้ทุกคนเทียบกันด้วยนะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแซ่ในภาษาจีนแต้จิ๋วพอเป็นภาษาจีนกลางแล้วเนี่ยพวกเราจะไปอยู่ในตระกูลไหนกันบ้าง ถ้าข้อมูลอันไหนผิดพลาดไปทุกคนช่วยจริงแก้ไขได้เลยนะคะ เอาล่ะงั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตระกูลแรกนี่คือ มองจากดาวอังคารทุกคนที่อยู่กับจริงมานานจะรู้เลยว่า จริงเป็นสะใภ้ใหญ่ของตระกูลนี้ แต่งตั้งเองก็มาไม่ต้องรอให้ใครมาแต่งตั้ง จริงรักเติ้งหลุนเมนคนแรกของจริงตั้งแต่ย้ายมาเมืองจีนเลย ถึงตระกูลเติ้งจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าคุณภาพคือดี น้อยแต่มากคำนี้มีอยู่จริงทุกคน แค่พี่ใหญ่อย่างเติ้งหลุนก็คือชนะขาดแล้ว เอาใจจริงไปเลยค่ะ น้องๆในตระกูลคือวัยกำลังกรุบกริบ เติ้งเหวยเติ้งเชาหยวน ผู้ชายตระกูลเติ้งหน้าตาธรรมดาซะที่ไหน รูปปากก็สวยค่ะ อวยค่ะ อวยแอจริงคนอวยไม่ปิดบังอยู่แล้ว ออกทุกคนจริงใส่ชื่อสามีทิพย์ของเราทุกคนพร้อมวันเกิดและอายุในรูปหัวใจเอาไว้ให้ด้วยนะ ทุกคนจะได้เลือกเป็นสะใภ้ตามอายุได้เลย ส่วนเวลาตกฟากมันยากเกินความสามารถของจริง เรื่องผูกดวงจริงอาจจะช่วยทุกคนไม่ได้นะ แล้วก็หืมไม่อยากจะออกจากจวนตระกูลนี้เลยทุกคนเติ้งหลุนคือดีแบบไม่ไหวจริงรักเขา ทุกคนรู้ใช่ไหมอ่ะอ่ะทุกคนบอกว่ารู้แล้ว งั้นพอก่อนก็ได้ ใครเป็นสะใภ้ตระกูลเติ้งเหมือนจริงมารายงานตัวด้วยนะคะ เราคือครอบครัวเดียวกันค่ะอ่ะไปต่อกันที่บ้านข้างๆ โอ้ยตระกูลนี้นะ จริงเชื่อว่าสะใภ้เยอะอยู่นะ ตระกูลหยางที่นำตระกูลโดยสามีเบ้าหน้าฟ้าประทานอย่างหยางหยางหล่อหล่อหล่อในหล่อ แล้วคือมาแบบใส่สูทดำทั้งตระกูลน่ะทุกคน รถพยาบาลต้องมาแล้วจุดนี้ เลือดจะหมดตัวค่ะ ต้องเปิดรับบริจาคเลือดแล้ว งานดีทุกคน หยางสี่เหวิน หยางซื่อเจ๋อ งานสายตาคือไม่ธรรมดาเลย เชื่อแล้วว่าฮอตจริงๆ ผู้ชายตระกูลนี้นะ พร้อมพาออกงานค่ะ เปิดตัวค่ะ ชุดพร้อมขนาดนี้ สาวๆคนไหนอยากเป็นสะใภ้ตระกูลนี้ต้องรีบแล้วนะ ต่อกันที่บ้านถัดมาตระกูลนี้เข้าแล้วออกยากมากบอกเลย ชีวิตจริงก็คือพิสูจน์แล้วว่าพี่ใหญ่หัวหน้าตระกูลนี่คืองานดีจริง Family Man สุดๆ สามีแห่งชาติจีนอยู่ในตระกูลนี้แล้วทุกคน ทายไม่ยากกันใช่ไหมตระกูลเหรินค่ะ มาค่ะ ไหน ใครสะใภ้ตระกูลนี้แบบจริงบ้าง เหรินเจียหลุนพ่อคือชายในฝันแล้ว ละมุนอบอุ่นตะมุตะมิอืมใครที่เคยถามจริงกันเข้ามาว่าจะหาผู้ชายแบบเหรินเจียหลุนได้จากไหนอีก มานี่เลยทุกคน จริงนำเสนอผู้ชายในตระกูลเหรินเพิ่มกันให้ทุกคนมาเป็นทางเลือกกันเลยค่ะ เหรินหาว พระรองที่โด่งดังมากแต่ปัจจุบันคือหล่อตุยมาก กำลังจะเป็นพระเอกเต็มตัวเร็วๆนี้ ส่วนเหรินซื่อหาว พระเอกน้องเล็กที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวแล้วความเหมือนของผู้ชายตระกูลนี้คือร้องเต้นเล่นละครคือได้หมดทุกคน สามคนนี้คือได้หมดไม่ติดเลยค่ะ ไม่ติดที่จะมาเป็นสามีทิพย์ของพวกเราค่ะ เอามาต่อกันที่บ้านนี้ตระกูลหลัว หลัวทิพย์ของแท้ของพวกเรา เหมาะมากที่จะให้เราเราได้มโนนะ แค่ชื่อตระกูลก็ดึงดูดซะเหลือเกินทุกคนนำโดยพี่ใหญ่หลัวจิ้น ที่ตอนนี้ก็ยังคงความฮอตอยู่นะ อายุที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับเสน่ห์ที่ถ่ายทอดให้กับน้องๆในตระกูลอย่างแท้จริงเลย หลัวไหนจะฮอตเท่าหลัวอินเซียทุกคน พี่เขาคือเรียนเก่งกิจกรรมก็เด่น หล่อแบบไม่มีอะไรมากั้นค่ะส่วนหลัวเจิ้งน้องเล็กของตระกูลที่โตมาแบบไม่โกงเลยนะ งานดีไม่แพ้พี่ๆเลย สังเกตได้เลยนะทุกคน ผู้ชายตระกูลหลัวนี่คือหน้าเรียวหูกลางทุกคน โง่เฮงก็มาแล้วทีนี้เนี่ย ส่วนตระกูลถัดมาที่เปิดจวนเรียกพวกเราอยู่ จริงขอออกตัวตรงนี้เลยว่า เตรียมตัวขึ้นเมนค่ะทุกคน มันจะอะไรขนาดนี้ทุกคน คำว่าที่หน้ามัธยมหุ่นมหาลัยนี่คือมีอยู่จริง ผู้ชายตระกูลสวีที่ขอแถมตระกูลสวีมาด้วย เพราะว่าแซ่ในภาษาแต้จิ๋วคือเหมือนกันนะ อันนี้คือข้อมูลที่จริงไปหามานะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ คือผู้ชายตระกูลนี้เนี่ย damage รุนแรงมาก ความเสื้อขาวนั้นที่คิดดีไม่ได้เลยทุกคน จริงคือสะใภ้ตระกูลนี้ล่ะทุกคน นับนับมานี่ก็สามตระกูลแล้วนะจ๊ะ ดูซะก่อนเถอะทุกคน พี่ใหญ่อย่างสวีไคเฉิง สามสิบเอ็ด แล้วแต่ทำไมหน้าคือเด็กแบบนี้ แต่หุ่นคือไม่เด็กเลยนะจ๊ะ โฟโต้ชูทที่ผ่านมาของพี่เขาคือทำเอาจริงเลือดกำเดาจีไหล สวีเหวยโจน้องในตระกูลที่ตามมานี่ก็คือธรรมดาซะที่ไหน บอกแล้วตระกูลนี้คือมาฆ่าเราทุกคนตบท้ายด้วยน้องเล็กของตระกูลที่จริงถวายหัวใจให้ไปแล้ว สวีข่าย คนนี้คืออวยจนไม่รู้จะอวยยังไงแล้วทุกคน คำเดียวว่าแต่งค่ะ กระเป๋าสินสอดคือพร้อมไปสู่ขอ ตระกูลนี้คือจะฮอตทุกคนแบบนี้ไม่ได้นะ มันมีส่งต่อยีนความฮอตกันด้วยเหรอทุกคน แต่ถามว่าชอบไหม บอกเลยว่าชอบมาก โอ้ย เอฟ ซี ขาหื่นโปรดช่วยจริงด้วย อ่ะ มาพักความฮอตด้วยความอบอุ่นละมุนกันบ้างดีกว่า กับผู้ชายตระกูลเจ้า ที่มากันแบบสุขุมนุ่มลึกและอ่อนโยน จริงว่าไม่น่าจะค้านสายตาใครๆนะ พี่ใหญ่ของตระกูลจ้าวโย่วถิงหนุ่มใหญ่ที่พกความอบอุ่นมาด้วยแบบอยู่แล้วเรารู้สึกปลอดภัยอะทุกคน ที่บางทีพี่เขาก็กล้าวใจพวกเราเหลือเกิน เจ้าอิงปัว เจ้าอี้ชิน หนุ่มน้อยตระกูลเจ้าที่รอยยิ้มนี่คือน่ารักน่าปกป้องไปหมด มาต่อกันที่บ้านข้างๆกันเลยดีกว่า สามหนุ่มบ้านนี้คือพวกเขาอยู่ด้วยกันเพราะชื่อตระกูลใกล้ๆกันนะ กับหนุ่มตระกูลเจิงและเจิ้ง ที่แววตาคือไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ไม่ดีต่อหัวใจพวกเราเลย เบาๆบ้างก็ได้ เจิ้งเย่เฉิง เจิงสุนซี เจิ้งฟานซิง หล่อกันคนละสไตล์ แต่ความฮอตนี่คือไม่ทิ้งกันค่ะ แล้วอีกอย่างที่จริงสังเกตคือผู้ชายบ้านนี้คือคิ้วเข้มมาก ดกมากทุกคนสังเกตไหม สาวๆคนไหนคิ้วบางนี่คือมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ได้เลยนะ แล้วก็มาถึงตระกูลเล็กตระกูลสุดท้ายก่อนที่เราจะไปที่ครอบครัวใหญ่กันบ้าง ตระกูลนี้เลยตระกูลหลี่ ที่ความหล่อไม่แพ้ตระกูลอื่นๆ ให้ภาพเล่าเรื่องเลยทุกคน หลี่อี้เฟิง เบอร์ต้นๆของวงการ หลี่เซี่ยน หลี่หงอี้ งานดีทุกคนจริงๆนะ ตระกูลที่ส่งต่อความคมชัดของสันกรามให้กับทุกๆรุ่น กรามชัดมากทุกคน รูปหน้าคือเป๊ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกเนี่ยจะออกมาไม่หล่อไม่สวย เพราะว่าพ่อเนี่ยคืองานดีมากจริงๆ เอาละทีนี้ก็มาต่อกันที่ตระกูลขนาดกลางกันบ้าง เริ่มที่ตระกูลหลิวที่จริงคัดมาให้หกคน รับประกันคุณภาพทุกคน ผู้ชายสามคนแรกของตระกูลนี่คือรุ่นเดียวกันเลยนะ เอาสิ เชื่อจริงแล้วยังว่าผู้ชายตระกูลหลิวคือหล่อ นอกจากหล่อแล้วความขี้เล่นเอ่ย อารมณ์ดีเอ่ย แถมคารมก็ยังดีทุกคนอีกด้วย หลิวรุ่ยหลิน หลิวเสวียอี้ หลิวอีหนิง ไม่ต้องขายกันเยอะแล้วทุกคน พี่ๆเขางานดีกันจริงๆ หล่อแบบไม่แย่งซีนกันทุกคนมีเสน่ห์เป็นของตัวเองหมด ถามว่าน้องๆในตระกูลเนี่ยดับไหมบอกเลยไม่จ้า น้องๆก็คืองานดี โตมาตามรอยพี่ๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหลิวอี้ช่าง หลิวฮ่าวหราน หลิวเท่อ มาถึงตรงนี้จริงเพิ่งสังเกตเห็นว่าผู้ชายตระกูลนี้เนี่ยขาวออร่ากันเลยทุกคน ตระกูลหลิวนี่คือขึ้นชื่อเรื่องผิวแล้วไหมเนี่ย เอาล่ะสาวๆทุกคน เลือกกันได้เลยนะคะ ว่าจะเข้ามาเป็นสะใภ้ตระกูลนี้กันไหม จริงบอกเลยนะคิวน่าจะยาวอยู่ แต่ตัวเลือกเราค่อนข้างเยอะสู้เขาทุกคน และแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งตระกูลที่จริงฝากตัวเป็นสะใภ้ด้วยค่ะ นั่นก็คือตระกูลหวงที่บอกเลยจริงห่วงด้วย หนึ่งในหกหนุ่มจากตระกูลนี้นะจริงรักเขา และเชื่อว่าหลายๆคนก็รักเหมือนกันกับจริง เหมือนเดิมมาเริ่มกันที่รุ่นใหญ่หวงเสี่ยวหมิง ที่ความหล่อไม่เคยตกเลยจริงๆนะ อายุมากขึ้นก็กลายเป็นความหล่อแบบภูมิฐาน ตั้งแต่เด็กจริงเห็นพี่เขาหล่อยังไง พอจริงโตมาพี่เขาก็ยังหล่อเหมือนเดิมทุกคน หล่อแบบวางรากฐานให้น้องๆในตระกูลมาก หวงโหย่วหมิง เล่นร้ายก็ยังหล่อ ส่วนหวงจื่อเทาหล่ออินเตอร์ทุกคนก็รู้ดี แล้วก็นี่เลยหวง ไม่ใช่แซ่พี่เขาอย่างเดียวนะ แต่จริงห่วงเองด้วยทุกคน หวงจิงหวี พี่วานของจริงหล่อแบบต้องตะเบะแล้วอะหล่อราชการมาก รู้สึกพี่เขาปกป้องเราได้อะสี่หนุ่มคนแรกของตระกูลหวงนี่คือดูดีๆ ดูกี่ทีก็ให้ feel daddy อะทุกคน ดีต่อใจ feel หลุมหลบภัยจริงๆนะ ส่วนหนุ่มน้อยตระกูลหวงสองคนสุดท้ายมาแบบงานออร่าสว่างไสวมาก หวงจิ้นเจี๋ยกับหวงหมิงห้าว มีอะไรมาไม่ชอบน้องเขากันนะทุกคน งานละเอียดมาก เป็นอีกหนึ่งตระกูลนะที่หน้าตาดีจริงๆ แล้วก็มาต่อกันที่ตระกูลใหญ่กันบ้างเลยทุกคน ใครที่ชอบมีญาติเยอะๆเหมาะมากที่จะเป็นสะใภ้ตระกูลนี้เลยนะ การันตีว่าครอบครัวใหญ่มากแน่ๆ อีกอย่างคือคุ้มมากนะ หันไปทางไหนก็อาหารตาทุกคนดีต่อสายตาเหลือเกินงานดีทุกคน มาเจอกับตระกูลแรกเลย บ้านจะหลังใหญ่หน่อยนะทุกคน ตระกูลนี้อยู่กันสิบสองคนจ้า ตระกูลจาง เลือดข้นคนจางก็มา นี่คือพี่ใหญ่สุดของตระกูลออกมาต้อนรับแล้วนะ แหวกเสื้อมาเลย กาลเวลาคือทำอะไรพี่เขาไม่ได้แบบก็มาดิครับ หล่อค่าอายุกับจางฮั่นเลย ลุค bad boy กวักมือสาวๆเข้าตระกูลแล้วเนี่ย มาต่อกันด้วยพี่รองทั้งสามคนเลย จางเทียนหยาง จางหยุนหลง จางรั่วหยุน เป็นผู้ชายที่มีความ fierce แต่ก็ยังแฝงไปด้วยความคลั่งรักอะร้ายกับคนทั้งโลกแต่ดีกับเธอคนเดียวมันประมาณนี้ไงทุกคน แล้วก็มาที่ตำแหน่งพี่สามพี่สี่พี่ห้าจางหวีเจี้ยน จางเจ๋อฮั่น จางอี้ชิง ที่บอกเลยไม่ธรรมดากันทุกคน เหมือนลูกตระกูลคนรวยที่แบบอย่าให้ผมร้าย <laughs> โดยเฉพาะพี่เลนี่คือแบบเป็น type ที่จริงค่อนข้างแพ้ทางเลยนะ นิ่งก็ได้ตลกก็ได้ แต่ที่แน่ๆคือดูแลเราได้ทุกคน แล้วก็มาต่อกันที่พี่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้รู้แต่ว่าหล่อมาก เป็นเซตที่หล่อจริงๆนะทุกคน จางปินปิน จางซื่อฝาน จางซวนรุ่ย จางซินเฉิง ช่วงอายุคือโตเต็มตัวหล่อเต็มที่ พร้อมแต่งงานมาก จางปินปินนะคือหล่อแบบไม่ตายละติน <laughs> เวทีนางงามก็มาอาคนที่เหลือก็คือหล่อแบบแฝงเขี้ยวเล็บไว้ในตัวทุกคนไม่ให้ทิ้งชื่อตระกูลจาง ส่วนน้องคนเล็กของตระกูลจางหลิงเฮ่อเป็นน้องเล็กที่ส่วนสูงนำพี่ๆมากเลยนะ ความหล่อความ fierce ความ bad boy คือเอาหมดมาจากพี่ๆ รวมในตัวคนเดียวบอกเลย งานดีทุกคนตระกูลนี้ ตระกูลจางนี่ด้วยความที่คนเยอะนะ จึงได้อารมณ์แบบความสามารถในตระกูลนี้คือหลากหลายมาก แบบลูกชายมาเฟียที่ใครในตระกูลมีเรื่องก็คือพร้อมกันช่วยบวก จริงมโนงานหนังก็มาแล้วอ่ะทุกคน แต่จริงได้ feel แบบนั้นจริงๆนะ อ่ะหยุดความมโนแล้วมาต่อกันที่ตระกูลนี้เลยจริงไม่สามารถเป็นสะใภ้ตระกูลนี้ได้ เพราะว่าตระกูลนี้คือตระกูลของจริงเองด้วย ใครที่แซ่ตั้งเหมือนกันต้นกำเนิดแซ่ของเราในภาษาจีนกลางก็คือแซ่เฉินนะทุกคน ถามว่าตระกูลใหญ่ ถ้าที่ไทยมีแซ่ตั้งเยอะมากแค่ไหนที่จีนบอกเลยแซ่เฉินคือเยอะมาก เป็นอันดับต้นๆเช่นกัน พระเอกแต่ละคนนี่ก็คือตัวพ่อของวงการเลย อวยในอวยต้องอวยละค่ะจุดนี้งานครอบครัวต้องมา ดูเอาเลยทุกคนเฉินคุนเฉินป๋อหลิน พี่ใหญ่ของตระกูลที่เรียกได้ว่าตำนานนะ โดยเฉพาะเฉินคุนกวาดรางวัลมานับไม่ถ้วน ความหล่อที่แบบอาจจะไม่ใช่สเปคของสาวๆยุคนี้แต่บอกเลย นี่คือหล่อแบบจีนของแท้ ต่อกันด้วยพี่รองเฉินเหวยถิงเฉินเสี่ยว ที่โด่งดังมากระดับแนวหน้าเช่นกัน เอาจริงๆเลยนะเฮียเฉินเหวยถิงเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังดังมากๆอยู่เลย ซีรีส์ก็คือออกมาเรื่อยๆ ฉายาจีดากอนของฝั่งจีนที่หล่อและมีเสน่ห์มากๆ ทำอะไรก็คือเรียกเสียงกรี๊ดได้หมด มาต่อกันที่รุ่นกลางๆอย่างเฉินเสวียตง เฉินเสียง เฉินรั่วเสวียน เฉินซิงสรีและเฉินเจ๋อหยวน ผู้ชายตระกูลเฉินรุ่นปัจจุบันที่มี dolly eye ชัดมาก หล่อแบบหน้าหวานๆในคนคนเดียวอ่ะทุกคน ยิ่งเฉินซิงสรีนี่คือแบบหน้าตาสเปคจริง มากๆ แต่เราคือคนตระกูลเดียวกันไง จิงต้องท่องไว้ สุดท้ายกับรุ่นเล็กของตระกูล เฉินจิ้งเขอ เฉินโหย่วเหวย และเฉินเฟยหวี่ หนุ่มรุ่นใหม่ที่ดูเอาตัวรอดเก่งมีความสามารถ feel เหมือนคุณชายลูกคนรวยที่ไปเรียนเมืองนอกแล้วกลับจีนมาทำงานน่ะ โดยมีพี่ใหญ่คอยปูทางเป็น back ในวงการบันเทิงให้ สั้นๆก็คือตระกูลเฉินเหมือนครอบครัวนักธุรกิจลูกคนรวยอ่ะทุกคน อ่ะและแล้วในที่สุดก็มาถึงตระกูลสุดท้ายกันสักทีทุกคน ตระกูลที่ใหญ่ที่สุดน่าจะใหญ่ที่สุดในวงการแล้วไหมคฤหาสน์ต้องมากับตระกูลหวัง หวังจะเป็นเมียเจ้าก็มา อ่ะ นี่เอาแค่ส่วนที่จริงคัดมายังสิบห้าคนแล้วเลยทุกคน จริงๆคือยังมีอีกเยอะมากนะ แต่งเข้าครอบครัวนี้ชีวิตของเราจะไม่เหงาอีกต่อไปค่ะ หันไปทางไหนก็อ้าว อ้าว อ้าว เจอคนรู้จักไปหมด แล้วจริงขอยอมรับตรงนี้เลยนะว่า ไม่ใช่ว่าคนเยอะแล้วไม่มีคุณภาพนะ โอ้โห เอาดีๆ แต่ละคนคือคุณภาพคับแก้วทั้งนั้น หล่อทุกคนไม่มีจกตา ปากกาโยนทิ้งไปค่ะ หล่อทุกจุดหาที่วงไม่ได้ เริ่มกันที่พี่ใหญ่ประจำตระกูลหวังข่ายกันเลย ความเลี่ยมของหน้าพี่เขาทำให้เรารู้เลยว่า น้องๆที่เหลือในตระกูลต้องไม่ทำให้เราผิดหวัง แล้วก็จริงดั่งที่ว่าเลยทุกคนพี่รองอย่างหวังต้าลู่ หวังโหย่วซั่ว หวังเจียเอ๋อ หวังป๋อเหวิน หวังรุ่นเจ๋อ จริงไม่รู้จะรีวิวยังไงเลยทุกคน คืออย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะ งานดีเกรดเอกันทุกคน ทั้งหล่อทั้งรวย ขยับตัวนิดหน่อยก็คือสาวๆกรี๊ดให้แล้วจ้า ไหนใครทีมหวังบ้างส่งเสียงหน่อย จริงรู้นะว่าทีมหวังนี่คือเยอะมาก แจ็คสันคือดีไม่ไหวจริงๆ ครบเครื่องในคนคนเดียวเลย แล้วก็มากันที่ตระกูลหวังรุ่นถัดมารุ่นนี้จริงบอกเลย แฟนคลับคือครึ่งบ้านครึ่งเมือง ฮอตกันมากๆตอนนี้นะ หวังห้าวเสวียน หวังอีหลุน หวังจือฉี หวังจืออี้ หวังอี้ปัว และหวังรุ่ยฉาง เฮ้อ จริงแอบเหนื่อยที่ผู้ชายตระกูลนี้คือเยอะมากๆ แล้วก็หล่อมากๆ รีวิวไปก็คือตื่นเต้นไปทุกคน เป็นไงคะทุกคนรุ่นนี้หกหนุ่มที่หล่อทุกคนนะ มีความแตกต่างในตัวเองในแต่ละคน ไม่ทับลายกันเลย สาวๆคือเลือกได้เลยนะว่าชอบแนวไหน เป็นรุ่นที่บอกได้คำเดียวว่าโตมาไม่โกงจริงๆนะ ความหล่ออะไรคือเอามาหมด แค่หกคนนี้ก็เล่นเอาคิวสะใภ้ยาวเลาะกำแพงเมืองจีนไปแล้วเนี่ย แล้วยังไม่พอนะจ๊ะ น้องเล็กของตระกูลกลุ่มนี้ก็คือจะเอาอะไรมาต้านทุกคน ดูเอาเลยเถอะกับหวังอันอี หวังเหอตี้ หวังจิ้นข่าย คือกลัวจะไม่ทันพี่ๆเขาไง ความหล่อนี่คือแบบรีบหล่อรีบโตกันจังเลย ผู้ชายตระกูลหวังคือหน้าตาดีจริงๆนะทุกคนจริง confirm เลย มีใครที่เห็นด้วยกับจริงบ้างไหม งานคุณภาพจริงๆนะขอพูดอีกที แล้วถ้าให้จริงเปรียบตระกูลหวังนะ คือให้ feel ตระกูลเก่าแก่เลยอะ ลุคคุณชายลุคคุณหนูก็คือมี และที่สำคัญสโลแกนตระกูลก็คือ โตมายังไงก็ได้ให้หล่อ นี่เลยทุกคนมันใช่มาก มาถึงตรงนี้จิงขอหายใจเข้าลึกๆสักหนึ่งเฮือก เป็นการรีวิวเปิดแผงที่ใช้พลังมากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่เล่นๆเลยตั้ง สิบสาม ตระกูลกับหนุ่มๆงานดีทุกคนทั้ง เจ็ดสิบห้า คน มีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหมคะ จริงว่าคลิปนี้จริงขายตรงไปเยอะมากแล้วนะเนี่ย แต่เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังมีหนุ่มๆอีกมากมายเลยนะที่จริงไม่ได้รีวิวในวันนี้ไป เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือญาติในวงการค่อนข้างน้อย จริงจะมารีวิวเขาคนเดียวก็ดูจะโดดเดี่ยวไป เอาไว้ถ้ามีโอกาสหน้าจริงคิดคอนเทนต์อะไรดีๆได้สัญญาว่าจะพาพวกเขามาแน่นอนค่ะ เพราะเมนจริงบางคนก็ไม่ได้อยู่ในนี้นะ ทุกคนคงแบบนี่ขนาดไม่ได้อยู่นะ แต่แอดจริงเป็นสะใภ้ปลาไปแล้วสี่ตระกูล <laughs> อาใครที่เป็นสะใภ้ตระกูลไหนเม้นมาพูดคุยกับจริงได้เยอะๆเลยนะ งานมโนต้องมาค่ะอย่าได้แคร์ แล้วก็คลิปแบบนี้จริงเตรียมข้อมูลอยู่หลายวันมากๆเลยทุกคน ฉะนั้นขอไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จริงด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากแชร์อยากนำข้อมูลไปใช้ จริงอนุญาตนะ แต่จริงอยากจะขอความกรุณาขึ้นเครดิตให้จริงบ้างนะทำคลิปนี้เนี่ยจริงเสียพลังงานเยอะมากจริงๆ เพราะข้อมูลคือเยอะมากที่ต้องหา สุดท้ายนี้จริงหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของจริงกันเหมือนเดิมนะคะ ใครที่กำลังเครียดก็ขอให้หนุ่มๆกลายเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ ความมโนจะทำให้พวกเรามีความสุขกันค่ะเชื่อจริงได้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ารักษาสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะทุกคน จริงไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ